ลงแล้วต้องมีรถออกมารับเรา
ต้องถ้าจะ
เอารถทางหลวงมารับที่มาดูตรง reverse lane ตรงนี้นิดหนึ่งตรง reverse เข้า
ตรงนี้ที่
นะครับน้ำดื่มเย็นๆนะให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เดินทางกลับบ้านนะครับครับ
เนี่ย ดื่มไม่ขับ
ดื่มไม่ขับครับง่วงเรา
ไม่ได้แจกน้องให้ใส่กระเป๋าครับแต่ยังแจกไม่ครบครับ
สำหรับภาษา
ง่ายๆครับเอาไปขึ้นมาแล้วพูดเลย
ขอบคุณมาก ได้ครับ
ผมพูดได้ครับ ชี้เลยผมบอกให้
จะมีปัญหาในเรื่องของความคับคั่งพอสมควรเพราะฉะนั้น ก็ประเมินว่าขากลับในวันที่3วันที่4เนี่ย ได้มีจุดที่เรากำหนดว่า อาจจะต้องเปิดในช่วงเวลาต่างๆกันขึ้นอยู่กับสภาพการจราจร นะครับแต่อยากจะ ประชาสัมพันธ์ว่าถ้าท่านประชาชนจะเดินทางกลับในช่วงวันที่3วันที่4เนี่ยถ้ากลับก่อนสักหน่อยก็จะดีนะครับหรือวันที่2สายๆบ่ายๆจะดีกว่า3บ่ายๆหรือ4เช้าๆเนี่ยน่าจะติดละน่าจะมีปัญหาเรื่องความคับคั่งพอสมควรครับ